เฮ้ยไม่ได้ ก็ you เป็นคนบอกเองว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้ I ก็ตาม you อยู่แล้วอ่ะเออแล้วทำไมอ่ะแล้วมันคงโมโหผมเขาบอกว่า you เหมือนเด็กเลยอยากได้อย่างนู้นทีอยากได้อย่างนี้ผมบอกผมอยากได้อะไรก็ you เป็นคนบอกว่าจะไปเปลี่ยนตรงนู้นไม่เราไม่ได้ขอด้วยว่าจะไปเปลี่ยนตรงนู้น you จะเปลี่ยนตรงไหนก็ไปเปลี่ยนอะไรเงี้ย แบบเออไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้วะอ่า ไม่ก็ขับนะครับไม่ถึงกับตกงานหรอกครับนี่คนคนนี้เป็นอายุเท่าไหร่รู้ ผมคุยกับ คนขับคันนู้น
ยี่สิบ
ยี่สิบผมบอกเฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะ เก่งมากเลยเพราะขับรถยาวขนาดนี้อะ เรายังไม่กล้าเลยขับรถตู้ยังชนเลย <laughs> อันนี้ยาวกว่ารถตู้สองเท่า เก่งมากแล้วได้ยินว่าเป็นลูกเจ้าของบริษัทรถ
อ๋อ
ผมก็เลยอ๋องั้นผมก็เลยบอกว่าอ๋องั้นไม่แปลกใจแล้วเพราะว่าเขาอยู่กับรถมาตั้งแต่เด็กเขาอยู่กับอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแต่ว่าคนคนนู้นอ่ะเขาบอกว่าเขาเขาเห็นคนนี้มาตั้งแต่ตัวเล็กๆเขาก็เลยไม่เคยทิ้งกันเลยเขาขับรถอะถ้าคันหน้าเขาเลี้ยวอะคันสองเขาเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วเราติดไฟแดงเขาจะจอดรอ เขาจะไม่ไปเพราะเขาห่วงเขาก็จะแบบคือไม่ได้ห่วงว่าอันตรายแต่แค่ว่าอาจจะได้ไปพร้อมๆกันดูแลกันไปคือแบบเออก็ก็ก็ดีแต่ที่อังกฤษ จะเจอคนขับรถเป็นผู้หญิงบ่อยแต่แต่อายุเท่าเนี้ยไม่เคยเจอ นี่ครั้งแรกแต่ก็โอเคครับขับผมว่าขับดีด้วยขับดีขับดี เราแบบแทบจะไม่รู้สึกอะไร
อันนี้อยู่ Liverpool แล้ว
อยู่แล้วครับเนี่ยคือคือชานชานชาน Liverpool แล้วครับชานแล้วครับใกล้ใกล้น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ นะครับก็ รถคันนู้นเขาส่งไลน์มาถามว่ามีส่วนลด ที่ช็อป Anfield ไหมผมไม่ใช่แฟน Liverpool เพราะฉะนั้นผมไม่มีส่วนลด แล้วผมก็ไม่เคยซื้ออะไรในในช็อปเป็นของตัวเองนะส่วนใหญ่ซื้อของคนอื่นนะครับในช็อป
ไม่
Liverpool มันลดอยู่แล้ว
แล้วบัตรบัตร
มันลดสี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถูกอยู่แล้วครับถูกกว่าถูกกว่า โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับดังนั้นซื้อได้ซื้อได้ ของของเยอะนะครับของใน Anfield ของเยอะเมื่อวานนี้เอทิฮัดว่าเยอะแล้วเนาะ พี่ป๊อปเมื่อวานนี้ป๊อปพูดถึงว่าแบบ Anfield มีชั้นสองครับเลยเลื่อนขึ้นไป ข้างบนจะเป็นพวกเรโทรเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าแต่ว่าเอามารีเมคอาจจะไม่ติดโลโก้ก็จะถูกหน่อยประมาณ สามสิบปอนด์สี่สิบปอนด์อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ ช่วงที่เรามามันดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นช่วงท้ายฤดูกาลนะส่วนใหญ่ของมันจะลดราคาแล้วเสื้อมันจะลดราคาแล้วยกเว้นเมื่อวานเนี่ย <laughs> ยังไม่ออกครับ เขาเขายังไม่ official มันต้องรอ official น่าโอ้มันถึงเกือบเกือบแมตช์สุดท้ายอะครับถึงจะออก
อืม
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกับผม <laughs> เดี๋ยวแมนเชสเตอร์เนาะตึกใหญ่มันจะมีนะมีตึกใหญ่เพราะเรายังไม่ได้เข้าเมือง อันนี้ยังอยู่นอกเมืองครับเพราะว่าต้องเข้าเมืองก็เข้าไปอีกประมาณสักห้าหกไมล์น่าจะน่าจะถึงครับ เดี๋ยวเราเราจะเห็นเอ่อตึกที่บ้านที่เขาเขาทำเป็นรูปวาดรูปเป็นคล็อปเป็นเอ่ออาโนอะไรเงี้ยครับอ่าเขาจะวาดไว้ตามบ้านคนรอบๆ Anfield ครับ แต่เราคงไม่ไปเดินดูหรอกนะเพราะเราก็ไม่ได้ <laughs> คือมันมีหลายหลังครับ มันมีหลายหลังมากครับเขาเขาวาดไว้ที่ฝาผนังครับ อย่างหนึ่งที่เราสังเกตบ้านคนอังกฤษนะครับ ที่มองทางขวามือครับ บ้านคนอังกฤษจะมีชั้นใต้ดินครับ แต่ชั้นใต้ดินจะเข้าส่วนใหญ่จะเข้าจากหน้าบ้าน จะมีบันไดลงไปข้างล่างครับ จะมีบันไดลงจากหน้าบ้าน จะแตกต่างจากบ้านทางฝั่งยุโรปครับ ที่นี่ก็เอ่อถ้ามองภาพทางบ้านขวาด้านขวามือมีใครเคยดู Conjuring ไหมครับ เหมือนไหม <laughs> ผมมาทีไรผมรู้สึก
ยอง
เอ่อ ถ้าให้ผมไปนอนนอนบ้านแบบนี้ผมอาจจะไม่นอน <laughs> ผมกลัวเจอโซฟาโยก <laughs> เออ <laughs> แต่ผมเคยนอนที่ไบรตันครับ เอ่อ พอดีมีพี่เขาไปเรียนแล้วเราก็ไปไปพักไปเที่ยวไปพักกับเขา บ้านเป็นแบบแบบใน Conjuring จริง ๆ เลยครับ คือเดินแล้วพื้นมันจะยวบตลอดเวลาแต่ได้ยินเสียงคนเดินไปตลอดครับ ใครลุกจากเตียงใครได้ยินหมด ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำนะครับ สบู่หล่นไม่ต้องเก็บ เพราะว่ามันก้มไม่ลง มันก้มไม่ได้ มันยืนแล้วมันพอดีตัวหมุนได้อย่างเดียว ไม่สามารถก้มลงไปเก็บได้ ในสนามนี้ผมก็มาหลายครั้งเนาะ แดงเดือดเนี่ยผมมาเนี่ยไม่เคย แทบจะยังไม่เคยชนะเขาเลย <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอีแรงหรืออะไรหรือเปล่า
นำโชค
<laughs> ยังไม่เคย เอาจริง ๆ เลยเคยยังไม่ค่อยเห็นชัยชนะเลยครับ มาเสมอแพ้เสมอแพ้อยู่เนี่ย
เสิร์ฟนำโชค
นี่เป็นอย่างหนึ่งที่แปลกก็คือ Anfield เนี่ยมันเป็นสนามที่สร้างอยู่รอบๆหมู่บ้าน ย่านชุมชนย่านย่านคนอยู่นะครับ นี่ก็เป็นย่านคนนั่นเหตุผลเหตุผลหนึ่งที่ Anfield ขยายอะไรไม่ค่อยได้ เหมือนกัน ใช่แล้วบริเวณรอบๆของ Anfield อะแคบกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีนิดเดียวอะเขาเขารอบๆด้านข้างเอ่อนอกสนาม ใช่ใช่นะครับ ที่เขาที่บอกครับว่าเขาจะมาวาดไว้ตามกำแพงบ้านครับ
อืม
โอ้ข้างหน้านู้นก็มีครับอันนู้นอ่าอันใหม่เลยครับหลุยส์ดิอาซเมื่อกี้
อืม
คือสามารถเดินเข้าตามซอกๆนะแล้วเขาจะไปเจอรูปนักเตะเยอะอยู่ครับ จะมีอาโนมีครอปอะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยากจะลบไอ้รูปของของเทรนต์เนี่ยเขาอาจจะอยากลบลงแล้วนะ
เทรน
ประตู You'll Never Walk Alone อยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านนี้จะเป็น The Kop Stand ครับ ก็เป็นเป็นพวก hardcore ฝั่ง hardcore อยู่ เดี๋ยวเราลงรถฝั่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินเข้าประตูข้างหน้านู้นนะแล้วด้านนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เราจะเข้ารอบ สิบโมงสิบห้า ตอนนี้มีเวลา ก่อนเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราออกมาจาก stadium tour ครับ มันจะออกมาทาง museum
อันนี้บรรยากาศ Anfield นะครับ สแตน ดูน่าอบอุ่นนะครับหมู่บ้าน เฉียบ มาที่สาย
You, you, so go round, it's interesting, you go round that way and come out this way. They come out from there and then they all queue up right next to the Liverpool sign there, all Liverpool players queue up.
มองกล้องรูปหนึ่งแล้วก็ไม่มองกล้องรูป
ก็ปกติห้องห้องแต่งตัว Liverpool เขาจะเข้าทางนี้เข้าไปด้านนี้ แล้วก็วันที่เป็น match day นักเตะก็จะออกจากประตู
หนึ่งสองสามไม่มองกล้อง
มาแต่
ไม่มองกล้องแบบเดินแบบ
แล้วก็ออก
เดินเดินออกไปเออหนึ่งสองสามแตะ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 
ไม่ครับอันนั้น
หนึ่งสองเออ
ใช่คือว่าที่เวลาเพราะปกติป้ายเนี้ยนักเตะ
กล้องนั้นไม่ได้ ย้อนแสง มันที่เราเอาเอากล้องแข่งที่ถ่ายแข่งก็ได้
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไม่มีทางเห็นคนเดิน
Is it? Will they change the surface every year? Or
There will be, and the reason for that is
เราลองกล้องที่หันหน้าคน
Thank you, appreciate it.
Stadium.
เอ่อ กิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่ให้เราไว้เอาไว้ลุ้น
<laughs> บ่ายๆอะ
<laughs> เอาไว้ลุ้นให้ให้ฟุตฟุตฟุตบอลมันสนุกขึ้น นะฟุตบอลมันสนุกขึ้นเนาะ ก็ผมเคยได้อยู่นะครับ เคยได้ ครับวันนั้นแข่งจำไม่ได้มาดูแมนยูนี่แหละนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับได้หกสิบปอนด์ดีใจมากนะครับซื้อของไปสองร้อยกว่าปอนด์ <laughs> ไอดีแดงมันยังไม่พอจะซื้อเลยนะครับ
คืนกำไร
โอ้โหตีลังกา
กรุ๊ปอย่างตอนแดงเดือดที่ผมมานี่ลูกค้าก็สนุกทุกคืนเลย นะครับเพราะว่าทุกเมืองอ่ะในอังกฤษมีคาสิโนหมดเลยครับ ใครอยากไปคาสิโนแล้วคืนไปคืนนี้ไปได้ในแมนเชสเตอร์ครับมีคาสิโน อ่ะ วันแรกที่วันแรกที่ไปทัวร์เช้ามา เอ่อเช้ามาทุกคนยิ้มแย้มคุยสนุกเลยคุยกันใหญ่เลยได้คนละร้อยปอนด์สองร้อยปอนด์หกสิบปอนด์สี่สิบปอนด์ได้ตังค์กันหมดเลยครับไปคาสิโนมา พออีกสี่วันที่เหลือเงียบทั้งหมดเลย เพราะเสียทุกคืนเลย ที่ได้มาทั้งหมดเสียทุกคืน
ตาม ไปตามแล้วไม่ได้
นะครับก็เผื่อใครอยากลองนะก็คาสิโนที่นี่ก็ มีหมดนะฮะบาคาร่า แบล็กแจ็คนะครับรูเล็ต เป็นกิจกรรมนะครับที่อังกฤษเขามีนะครับทุกกฎหมายนะสามารถเข้าไปได้เอาพาสปอร์ตโชว์เข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนเราไปทานอาหารกลางวันครับเมื่อกี้ป๊อปเขามาอ้อนวอนร้องขอชีวิตไว้ว่าอยากจะพาทุกคนไปกูดิสันพาร์คให้ได้ นะครับดังนั้นอดทนความหิวไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหน้ากูดิสันแต่ว่าขอแบบ short ๆนะฮะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปร้านอาหารด้วยเพราะจองไว้จริงๆก็เรา late แล้วแหละแต่ผมก็โทรไปบอกไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่าเออขอหน่อยนะนะครับเราขอแวะถ่ายรูปกูดิสันหน่อยนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวรถไปจอดแล้วก็ทุกท่านลงไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้มีเวลาช้อปปิ้งนะ ครับก็ยังไงถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เราจะกลับขึ้นรถแล้วก็ไปทานอาหารกลางวันกันนะครับผมก็ยังมีอันอื่นให้เราไปเสียเงินอีกเยอะนะครับบริษัทป้าคงไม่ค่อยมีใครอยากซื้อ หรือว่าอยาก ไม่แน่นะนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะสั่งเขาปิด shop ก่อนเลย ขาย ขวามือ
ครับ
เอาป้ายเซลล์ออกอย่างเดียวพออ๋อบอกให้ถ้าเดี๋ยวกลุ่มนี้มารบกวนขายราคาเต็มนะ ขวามือคือ Stanley Park นะครับ
สายผ่า
ก็ที่เราเห็นนะครับว่าเขาเดินข้ามจาก Anfield มากูดิสันพาร์คก็ก็ถือว่าจริงๆก็ผมก็อยากให้มาถ่ายแหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกูดิสันเขาจะรื้อแล้วครับก็ถือว่าเป็นเราเราคงไม่ได้เห็นผมเชื่อว่าในในในชีวิตเราเราคงไม่ได้เห็นแล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่มาอีกนะแต่ความหมายว่ากว่าเราจะมาอีกเนี่ยกูดิสันพาร์คอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับงั้นก็ถ่ายเก็บไว้หน่อยนะครับครั้งหนึ่งมันก็เคยเป็นมีความสัมพันธ์อันดีกับทีมเอ่อกับกับประเทศเราอะนะครับเพราะว่าช้างก็เคยอยู่ที่หน้าอกนะครับของเอ่อเอเวอร์ตันมาก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้เอ่อพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ้านเรานี่มาตีตลาดที่นี่เยอะนะครับ
อืม
เพราะว่าที่กูดิสันเนี่ยก็ขายเบียร์ช้างนะครับตอนที่ช้างอยู่ที่หน้าอกนะครับส่วนแมนยูเนี่ยตอนนั้นขายเบียร์สิงห์ นะครับเมื่อก่อนขายเบียร์สิงห์นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สิงห์เขามาสนับสนุนแล้วก็นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายนะครับให้กับแฟนบอล นะครับก็ แล้วก็นิดนึงนะครับมีความขอขอขออนุญาตมีความสัมพันธ์นิดนึง ซ้ายมือนะครับสนามกูดิสันพาร์ค ไม่รู้จะจอด ไปแล้วเรียบร้อยครับกูดิสันพาร์คผ่านมาแล้ว เดี๋ยวผมขอโทรหาคุณป๊อกก่อน ไม่รู้คันนู้นเขาคุยยังไง
Selling Park Selling Park
เดคนขับเขาบอกว่ามันจอดไม่ได้ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเขาขอวนดูก่อนแล้วกันนะ นะครับถ้าจอดไม่ได้เราผ่านชมแล้วกันนะ ด้านหลังนี้จะเป็นลานจอดของ Anfield นะครับที่เห็นอยู่ทางขวามือนี้นะครับก็ ในวันที่เป็น match day ครับตรงนี้ต้องรีบมาพวกรถส่วนตัวนะอันนี้ข้างในนี้จะเป็นรถส่วนตัวส่วนถนนเส้นนี้เนี่ยทั้งเส้นที่เราวิ่งมาเนี่ยจะเต็มไปด้วยรถบัสแบบเราแบบนี้นะครับก็เป็นทัวร์บ้างเป็นคนที่มาจาก เมืองอื่นของอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะมาจอดอยู่ข้างหลังนี้แล้วต้องเดินเข้าไปใครมาช้าก็ไม่มีที่จอดก็จอดไกลแล้วก็เดินเข้าไป นะครับตรงเนี้ยลานจอดของ Anfield จริงๆก็จะมีอยู่เท่านี้แหละนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างถัดออกไปอีกเดินออกบางทีออกไปเป็นไมล์ครับกว่าจะถึงที่ขึ้นรถ จะให้เขาวนอีกทีแล้วกันนะครับถ้าจอดไม่ได้อาจจะอาจจะต้อง skip แล้วก็ ผ่านกูดิสันพาร์คไปเลยเนาะเพราะว่า ถ้าเราจอดแล้วกว่าเราจะเดินมาถ่ายรูปกว่าเราจะขึ้นรถมันจะค่อนข้างที่จะ late ไปนิดนึงนะครับ อย่างน้อยก็ได้เห็นกูดิสันพาร์คด้วยตาเองนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับเดี๋ยวพอเขารื้อครับเมื่อกี้ตอนที่เราอยู่บน Anfield บนชั้นชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ย นะครับเราก็จะเห็นกูดิสันจากไกลๆใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาจะรื้อแล้วเขาจะไปสร้างเป็น academy เป็นศูนย์ฝึกเป็นทุกอย่างของเอเวอร์ตันอยู่ทางริมฝั่งแม่น้ำเมอร์ซี่นะครับ แต่ไม่รู้ฤดูกาลหน้าจะเห็นเอเวอร์ตันอยู่ที่พรีเมียร์ลีกหรือว่าเดอะแชมเปี้ยนชิพยังไม่รู้
พรีเมียร์เปล่า
ล่อแร่เหลือเกินครับอย่าไปว่าเอเวอร์ตันเลยเลสเตอร์ก็ล่อแร่ ยังไม่รู้จะยังไงนะไม่รู้จะยังไง ขวามือนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับ คนที่ผ่านวัยชราไปแล้ว นะครับหรืออาจจะไม่ผ่านก็มี นะครับก็เป็นสุสานนะสไตล์อังกฤษนะครับสไตล์อังกฤษอังกฤษนี่ก็เอ่อนับถือศาสนาคริสต์นะครับ แต่ว่ามีนิกายนิกายหลายนิกายครับมีหมดนะครับคาทอลิกโปรเตสแตนต์นะครับหรือนิกายของอังกฤษเองก็คือเอ่อแองกลิกันนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าถ้าจอดตรงนี้มันจะเดินไกลมากนะ เอาลงก็ลงเอาโอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกัน
ฮัลโหล
กลับไปนะ
อ๋อไม่มีครับ ช่องช่องป๊อปไปเลยผล
ต้องป๊อปเดียว ทำแล้วส่งไปให้ป๊อป ให้ป๊อปไปตัดต่อ
ถ่ายไปเรื่อยครับ โอ้เป็นหนาวจริงสุดยอดครับ
หนูมีพื้นที่เยอะ มีแบบว่าเหลือเยอะอะ ไขมันเยอะอะ เขียนไม่รู้
อ้าวหน้าหนาวมันจะเดินนะ
เป็นความโชคดี
อันนี้คือยังไงคะก็คือ อย่าเพิ่งไปเลย
ข้ามเลยครับข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย เอาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ
เอามาไม่พอเอาโทรศัพท์เธอวิ่งมาด้วยไอ้ที่เก่าวิ่งราวเนี่ย
ลงเลย
It looks like a car.
แล้วก็
มันมันหยอดปะ
ไม่หยอดครับใช้แอป
อ๋อแต่
ปึ๊บพอแอปเสร็จแล้วก็เอาล็อกออก
ครับ
ครึ่งชั่วโมงแรกเราฟรี ถ้าปั่นไปเสร็จปุ๊บให้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปหาที่จอดแล้วเราก็
อ๋อให้เรา
คือสรุปไม่เสียตังค์
ต้องคนรู้ต้องคนรู้ไปเขาเคยกันว่า
แล้วแต่ที่ครับแล้วแต่แอปครับ
มี service แล้วก็ชาร์จชาร์จเพิ่มหักเกินอะไรเงี้ย
ถ้าคุณเกินครึ่งชั่วโมงคุณก็จ่ายไป
อ้าวสรุปเขาไปไหนกันแล้วพี่ ถ่ายรูปอ่ะหรือว่ารอรถ
ไม่รู้
เป็นปั๊ม แล้วก็มันมองมองไปยังไง
ดู นกนางนวล seagull วะ แต่มันตัวเบ้อเร่อเลยนะ โคตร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 นางนวล
น้องน้องแอบจับไปตัวนึง
หรือมันคือ river bird ไม่น่าใช่นะ คือนางนวลนางนวล ไม่ใช่ river bird ใช่ไหม ใช่ไหม
นางนวลเนี่ยเนอะผมบอกนางนวล
นางนวลใช่ไหม ตัวใหญ่มากเลย
อ๋อหันไปสิน้อง
อุดมสมบูรณ์ เฮ้ยยูอ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มนิดนึง
ตกใจ ไม่เชื่องเลย
ตัวเบ้อเร่อเลย นี่มานี่แล้วโอ้ย ตัวมันใหญ่มากเลย
เนื้อน่าจะอร่อย
เรือกำลังเลี้ยวเปลี่ยนท่าไป ก็บังเรือเหมือนกัน
อย่างนี้นางนวลแล้วเสียงนี้ เจอหน้ารถพอดีปะเรียบร้อย <laughs> กระจก อ๋อไอ้นกนี้ป่ะที่มันเครื่องบินอ่ะ หรือไม่ใช่
เครื่องบินคือ
ไอ้ที่มันไปอยู่ในชนเครื่องบินนะครับ แล้วเครื่องบินตกอ่ะ
ผมไม่แน่ใจ
มาแล้วมาแล้วสวยสวยสวย เออ โชว์มาโชว์มาโชว์มา
โอ้ โชว์โชว์เหมือนรู้งาน
รู้งาน มาทำไมวะเนี่ยไม่มา โอ้โห คนพายอะไรนะ paddle board ถ้าล่วงน้ำไปนี่ ดูไม่เฉยนะ หนาว
เอาเขียนแล้วล่ะ
แต่มันคงใส่ไอ้นี่มั้งสูทไอ้ wetsuit เลย โอ้อยู่ในส่วนของท่าเรือ อันเบิร์ดด็อกนะครับ สวยงาม
อยู่ที่เราแอป เออเพราะแอป ไม่ใช่แอปที่จะถ่ายรูป
นี่คือท่าเรืออันเบิร์ดด็อกนะครับ
ตอนนี้เอ่อริฮันน่ากำลังทะเลาะกับเครื่องเสียงอยู่ เดี๋ยวผมเอ่อบอกแบรนด์แบรนด์ของเกียร์เชียร์ว่ามีอะไรบ้างเนาะ
อะไรนะครับ อ๋อ roof rooftop แต่วิวน่าจะดีครับมองมาอย่างเงี้ย
ยอด